อ่ามา โหลดสายใส่รอกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับเป็นอ่าสาย เจ โอ เอฟ เบอร์หนึ่งนะ พี อี หนึ่ง แล้วก็รอกก็เป็นอะไร Shimano อะไรวะ Calcutta Conquest นะครับ เป็นตัวเป็นอ่า B รหัส Bfs Hg ก็คือเป็นสำหรับไว้ตีแบบเหยื่อแบบเบาๆเนาะรอกแบบทรงกลม เอามาลองตีดูนะ ผมว่าแม่ง ตีไม่ยากนะ โอ้โหตีเบาๆดูดิล่อไปครึ่งสระ นะ ต้องปรับดีๆจริงๆยังปรับได้อีกนะเพราะว่า อะไร ยังปรับได้อีกเพราะว่าผมยังไม่กล้าแบบให้มันลื่นมากนะกลัวฟู่นะครับแต่โดยรวมตีแบบตีครั้งแรกก็ตีง่ายนะแล้วก็หมุนก็ smooth มากเลยนะ เนี่ยรอบมัน หกจุดแปด ต่อหนึ่งนะเพราะฉะนั้นมันเป็นรอบค่อนข้างเร็วนะ ดูดิ นู่ ไม่ต้องไม่ต้องเอานิ้วเลีย spool เลยถ้าปรับดีๆเพราะว่ามันจะมีปรับ ปรับคอน spool ตรงนี้นะมันเป็นคลิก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 แล้วก็มีปรับหน่วงแต่ผมปรับหน่วงไว้เยอะนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า ปรับหน่วงไว้เยอะนิดนึงเพราะว่าเรามือใหม่นะเรายังไม่ตีแต่ตียังไม่ฟู่นะถือว่าตีดีมากนะเหยื่อก็ตอนนี้ยังไม่ได้ลองเหยื่อเหยื่อเหยื่อเบานะลองลองเป็นเหยื่อไอ้นี่ เหยื่อกบนะตัวเนี้ย ประมาณสักกี่กรัมเนี่ย ตัวนี้น่าจะประมาณสัก หกเจ็ดกรัมนะครับก็ถือว่าเหยื่อค่อนข้างหนักนะแต่ตีตีดีเหมือนกันนะนี่รอกระดับนี้นี่ ดูดิ เห็นไหมเออไม่ต้องแบบเอานิ้วเลีย spool เลยปรับตั้งดีๆนี่ได้เลยนะนี่ แต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์ก็เลีย spool ไว้นิดนึงก็ดีเหมือนกันนะนี่คือแบบปรับหนืดหน่อยนึงนะ อืมเดี๋ยวผมจะลองอ่า ปรับให้มันแบบ ไอ้นี่ ลด ลดหน่วงลงนิดนึงแล้วก็คอน spool อีกสักสองคลิกนะ มาดูกันว่าเป็นยังไง อู้โคตรไกลเลยอู้นนะ ใช้ได้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวตัวนี้ไอตัวปรับอ่าปรับหน่วงกับปรับตัวคลอนเนี่ยผมว่าน่าจะไปตั้งตอนที่ตามน้ำหนักเหยื่อนะ เออตามตามน้ำหนักเหยื่อแต่โดยรวมถือว่ารอกแม่งระดับนี้นี่สุดยอดอยู่แล้วนะ ลื่นมากนะครับนะตีนี่โหสบายมาก อู้ครึ่งสระดูดิตีสบายมาก นะครับ ปล่อยนิ้วได้เลยอ่ะนะแต่ว่าเราก็เพื่อความชัวร์นะ เดี๋ยวตีดูอีกทีหนึ่งปล่อยนิ้วได้เลย แต่ก้อนนี้กลัวฟู่อ่ะเดี๋ยวเราจะไม่อัดแรงมาก อ่าเห็นไหมปล่อยนิ้วได้เลยตั้งดีๆสบายมากเลยนะครับนะแต่จริงๆเวลาตีพวกอ่านี่ ตีพวกอ่าที่เป็น ตัวที่เป็นรอกแบบอย่างเงี้ยรอกเบสอ่ะยังไงก็ต้องเอานิ้วเลียไว้สักนิดนึงก็ยังดีนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราตั้งได้ดีเนี่ยนะ เราตั้งได้ดี นะครับหนืดแต่ตัวนี้ถือว่าขนาดไม่ขนาดตั้งหนืดนะยังตีได้ค่อนข้างไกลเลย เนี่ยเห็นไหม เออตีค่อนข้างไกลโอ้สบายแล้วต่อไป รอกดีๆอย่างเงี้ยมันก็เจ๋งนะครับรอกดีๆก็มีชัยไปกว่าครึ่งโอเคครับประมาณนี้ครับ Shimano Calcutta Conquest นะครับ Bfs Hg อ่ะเดี๋ยวมาดูท่าแบบสะบัดข้าง แค่นี้ อือหือยังไกลเลยอะดูดิยังไม่ได้แบบสะบัดแรงๆนะเนี่ย โอ้ถือว่ากล้องแม่งลื่นจัดนะครับนะอาจจะให้ดูอีกรอบหนึ่ง อาจจะไม่รู้จะเห็นในกล้องหรือเปล่านะ ดูนะ สะบัดซ้ายจับคัน ใช้ action ของคันไอ้นี่คันยังแข็งนะถ้าคันอ่อนน่าจะได้ดีกว่านี้นะครับนะ เห็นไหมก็ยังไปไกลนะประมาณสักสิบกว่าเมตร ถือว่าลอกลื่นใช้ได้นะแต่นี่ผมตั้งแบบหน่วงเยอะด้วยนะ ตั้งหน่วงเยอะหนืดเยอะหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเรายังมือใหม่ก็กลัวฟู่เนาะ เนี่ย เห็นไหมครึ่งสระเลยนี่คือคือแบบแทบจะไม่ต้องใช้ไม่ต้องสะบัดอะไรแรงมากเลยใช้แค่ action ชันช่วยแต่ตัวนี้ weight มันแข็งไปนิดนึงนะครับนะเบสไบสันน่ะสิบยี่สิบนะครับถ้าได้ weight อ่อนกว่านี้ผมว่าแค่สะบัดเบาๆเนี่ยใช้ action คันช่วย น่าจะได้ไกลกว่านี้นะเนี่ยดูดิ เห็นไหมโอ้โหแค่นี้ก็ถือละมีความสุขมากนะกระรอกตัวใหม่โอเคครับ